ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เรามีเทคนิคมาดีๆมาแนะนำกันค่ะ เทคนิคนั้นก็คือการเพิ่มยอดแชร์โพสต์ Facebook นะคะ โดยเว็บไซต์ที่เราจะแนะนำนะคะคือเว็บไซต์ เค เอ็ม Social ค่ะ สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างวิดีโอเพื่อเข้าเว็บไซต์ได้เลยนะคะ มาเข้ามาแล้วนะคะ ใครเป็นผู้ใช้งานใหม่ต้องการสมัครใช้งานสามารถกดได้ที่ปุ่มสีเขียวตรงนี้ มาเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีให้เรากรอกข้อมูลต่างๆนะคะ แล้วก็กรอกให้ครบถ้วนจากนั้นอย่าลืมกดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ เมื่อกดเสร็จเรียบร้อยแล้วกดสมัครใช้งานได้เลยค่ะ หากใครมี Gmail Google นะคะ ต้องการล็อกอิน Gmail Google ก็สามารถล็อกอินได้เช่นกันค่ะ ต่อไปนะคะ เมื่อเรามีบัญชีแล้วเราก็สามารถลงชื่อเข้าใช้ได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้มากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี YouTube TikTok และแพลตฟอร์มอื่นๆนะคะ แพลตฟอร์มที่เราจะใช้วันนี้นะคะ ก็จะคือแพลตฟอร์ม Facebook ค่ะ หมวดหมู่นะคะ ก็มีหมวดหมู่ให้เราเลือกมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไลค์โพสต์ ถูกใจ เพิ่มแชร์โพสต์ เพิ่มเพื่อน และอื่นๆค่ะ วันนี้เราจะมาใช้เป็นเพิ่มแชร์โพสต์ค่ะ บริการนะคะ ก็จะมีบริการให้เราเลือกมากมายเลยค่ะ สามารถอ่านรายละเอียดได้นะคะ ต่างกันที่เรทราคาและเวลาค่ะ ต่อไปนะคะ ลิงก์ตรงนี้เราก็ไปนำลิงก์โพสต์ที่เราต้องการเพิ่มยอดแชร์ได้เลยค่ะจำนวนนะคะ เราสามารถใส่จำนวนได้ตามที่เราต้องการเลยนะคะ ก็จะขึ้นเวลาเฉลี่ยแล้วก็ขึ้นค่าใช้จ่ายอะค่ะ จากนั้นกดสั่งซื้อได้เลยค่ะ เมื่อสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นหน้าต่างสีเขียวและขึ้นคำว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ หากใครต้องการจะดูประวัติการสั่งซื้อไปที่เมนูประวัติการสั่งซื้อค่ะ ก็จะขึ้นออเดอร์ของเรานะคะ แล้วก็ขึ้นเลขออเดอร์ วันที่และเวลา ขึ้นลิงก์ที่เรานำมาใส่ตรงนี้นะคะ สามารถเช็คดูเพื่อความถูกต้องได้นะคะ จากนั้นก็จะมีบริการนะคะ แล้วก็จะมีสถานะค่ะ ตอนนี้สถานะขึ้นว่ารอดำเนินการค่ะ หากใครเป็นผู้ใช้งานใหม่ต้องการเติมเงินนะคะ ไปที่เมนูเติมเงินค่ะ สามารถเติมได้ทั้งหมด สาม ช่องทางเลยนะคะ ช่องทางแรกนะคะ ก็จะเป็นช่องทางสแกน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ สามารถสแกนได้ทุกธนาคารเลยค่ะ ช่องทางนี้นะคะ เมื่อเติม ห้าร้อยบาทขึ้นไปก็จะได้โบนัสถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ตัวอย่างนะคะ เราหากเราต้องการเติม หนึ่งร้อย บาท เราสามารถใส่จำนวนเงินที่เราต้องการได้เลยค่ะ ก็จะขึ้นหน้าพร้อมเพย์มาแบบนี้เลยนะคะ หรือสามารถบันทึกรูปภาพเพื่อไปสแกนจ่ายที่แอปธนาคารเราได้เช่นกันค่ะ ช่องทางที่สองนะคะ ก็จะเป็นช่องทาง True Money Wallet ค่ะ และช่องทางที่สามนะคะ ก็จะเป็นช่องทาง Cryptocurrency นะคะ แต่ละช่องทางนะคะ สามารถอ่านคำแนะนำก่อนใช้งานได้ด้วยนะคะ หากใครพบปัญหานะคะ ต้องการติดต่อแอดมินสามารถไปที่เมนูติดต่อแอดมินได้เลยค่ะ ก็จะมีหมวดหมู่ปัญหาให้เราเลือกนะคะ แล้วก็แจ้งปัญหาใส่เลขออเดอร์ ใส่ข้อความ แล้วก็แนบไฟล์รูปภาพได้เลยค่ะ จากนั้นกดส่งตั๋วค่ะ หากใครนะคะต้องการแนะนำเพื่อนมาใช้งานเว็บไซต์นี้เหมือนกันนะคะ ก็สามารถคัดลอกลิงก์เพื่อส่งลิงก์ให้เพื่อนใช้งานได้เช่นกันค่ะ เราก็จะได้ค่าอัตราค่าคอมมิชชั่น สามเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะมาดูบริการทั้งหมดกันค่ะ หากใครที่ต้องการใช้งานในครั้งถัดไปนะคะ สามารถมาดูบริการก่อนได้นะคะ ก็จะมีแพลตฟอร์มให้เราเลือกดูมากมายเลยค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ เป็นแพลตฟอร์ม Facebook ค่ะ ก็จะมีคำสั่งซื้อขั้นต่ำ คำสั่งซื้อสูงสุด แล้วก็คำอธิบายด้านขวามือได้เลยนะคะ เราสามารถเลือกบริการและอ่านคำอธิบายได้เลยค่ะ ก็จะมีรายละเอียดต่างๆบอกอยู่นะคะ เราสามารถอ่านแล้วก็ใช้งานในครั้งถัดไปได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ เราไปดูยอดแชร์ Facebook กันดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะ ยอดแชร์ของเรามีแค่หนึ่งคนเนี่ยค่ะ เราจะทำการ refresh นะคะ ตอนนี้นะคะ ยอดแชร์ของเราก็ยังไม่ขึ้นค่ะ ก็ต้องรอระบบดำเนินการสักครู่นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็จะตัดภาพไปตอนที่ระบบดำเนินการเสร็จสิ้นได้ และตอนนี้นะคะ ยอดแชร์ของเราก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ขึ้นมาถึง หนึ่งพัน คนค่ะ ถือว่าเป็นบริการที่ดีมากๆเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจเว็บไซต์ เค เอ็ม Social ก็สามารถคลิกลิงก์ได้ที่ด้านล่างวิดีโอเพื่อมาเข้าใช้งานเว็บไซต์ได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมานะค่ะ สำหรับวันนี้จะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ